สวัสดีเจ้า น้องจือน้องเพม จือแต้จือเด็กหญิงกนกกร ญาณทาน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มารวมรายการครูสอนละอ่อนน้อยกับครูดอกไม้ วันน้องเพมจะมาเล่านิทานเรื่อง นกน้อยเจ้าปัญญา เชิญรับฟังได้เลยเจ้า วันหนึ่ง นกน้อยและน้องนอนอยู่ในรังบนต้นไม้ งูตัวหนึ่งเลื้อยมา ก็เห็นนกน้อย ก็คิดจะกินนก นกน้อยจึงคิดหาทางเอาตัวรอด นกน้อยให้น้องนั่งลง แล้วนกน้อยก็บินวนไปวนไปวนมา จนทำให้เจ้างูตาลาย แผนของนกน้อยทำให้งูเวียนหัว เมื่อเจ้างูหายจากอาการตาลาย งูถามนกน้อยว่า ใครสอนให้เจ้าจึงฉลาดอย่างนี้ดังนี้ นกน้อยบอกว่า ไม่มีใครสอน ข้าฉลาดเพราะไปนั่งกลางแดด10 วัน โดยไม่กินน้ำและอาหารเลย เจ้างูอยากฉลาดจึงทำตามที่นกน้อยบอก ไม่ช้ามันก็ป่วย นกน้อยรู้สึกสงสาร งูและเสียใจที่แกล้งงูจึงสารภาพผิดกับงูแล้วหาน้ำให้งูกิน เมื่อลูกงูเล่าเรื่องให้แม่งูฟัง แม่งูดีใจที่ลูกงูรอดตาย บอกว่าต่อไปแม่จะไม่กินนกอีกเลย เรื่องราวที่นกน้อยจัดการกับเจ้างูโด่งดังไปทั้งป่า สัตว์ป่าทั้งหลายจึงพากันเรียกนกน้อยว่า นกน้อยแสนฉลาด นกน้อยและครอบครัวอยู่ในป่าอย่างมีความสุขตลอดไป สำเนียงเสียงเสนาะ พูดไพเราะอักษรกลาง เจ้าป่าเดินบนดินออกไปกินกิ่งก้านใบ ตัดคอต้นออกไป กินดอกใบใจอิ่มเอม ตักเตือนตั๊กแตน ตัวกลมแบนแสนปรีเปรม กางปีกยามเล่นเกม ใจเกษมจิตเบิกบาน ภาษาพาสนุก นิทานชวนคิด หนูชอบการกระทำของนกน้อยในนิทานเพียงใด การกระทำของนกน้อยที่หนูไม่ชอบคือ วาดภาพการกระทำของนกน้อยที่หนูชอบลงไปในสมุดทำเอง
จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนกน้อยเจ้าปัญญาจากน้องเทมนะคะ